ความสงบภายในคือความสำเร็จที่แท้จริง เราเติบโตมาในโลกที่นิยามความสำเร็จด้วยเสียงปรบมือของคนอื่น ยอดขายที่พุ่งขึ้นในกราฟ ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น หรือยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นวันต่อวัน แต่ในวันที่เสียงรอบข้างเงียบลง ในวันที่เราอยู่กับตัวเอง คำถามจริงๆ กลับไม่ใช่ คุณไปไกลแค่ไหนแล้ว แต่มันคือ หัวใจคุณสงบแค่ไหนแล้ว เพราะแท้จริงแล้ว ความสงบคือของขวัญ ความสงบไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะมอบให้ มันไม่มาพร้อมเงินเดือน ไม่แนบมากับใบประกาศ และไม่ได้มากับคำชม ความสงบคือผลลัพธ์ของจิตใจที่ไม่วิ่งหนีตัวเอง คือยอมรับว่า เราทำดีที่สุดแล้ว เรารู้ว่าอะไรสำคัญ เราไม่ต้องวิ่งตามทุกอย่าง เราไม่ต้องชนะใครทุกครั้ง เราอาจไม่ต้องชนะ แต่เราไม่ควรพ่ายแพ้ให้กับใจตัวเอง ใครหลายคนปีนบันไดความสำเร็จขึ้นไปสูงลิบ แต่กลับรู้สึกว่างเปล่ามากกว่าที่เคย เพราะระหว่างทางพวกเขาทิ้งความสงบไว้เบื้องหลัง แต่บางคนใช้ชีวิตเงียบๆ ไม่ได้โด่งดัง ไม่มีคนรู้จัก แต่ในใจเขามีรอยยิ้มที่ไม่มีใครพรากไปได้ นั่นแหละ คือความสำเร็จที่แท้ อย่ารีบ อย่าเร่ง แค่เรียนรู้ที่จะนิ่งให้เป็น บางครั้งการไม่ตอบโต้อะไรเลยคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การปล่อยผ่านโดยไม่สะเทือน คือสัญญาณของคนที่ชนะแล้ว การไม่วุ่นวายกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือชัยชนะที่เงียบแต่สง่างาม หากคุณกำลังเหนื่อยจากการวิ่ง ลองหยุดแล้วหายใจลึกๆ ถามตัวเองว่า ฉันต้องการความสำเร็จแบบที่ใครวัดไม่ได้ แต่หัวใจฉันรับรู้ได้หรือเปล่า เพราะโลกนี้จะมีแค่ไม่กี่คนที่เข้าใจว่า หัวใจที่สงบ คือชีวิตที่ประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องแข่งขันกับใครเลย
ในโลกที่เราถูกผลักให้เร่งรีบ ถูกเปรียบเทียบกับคนอื่น ถูกชักชวนให้ไขว่คว้าความสำเร็จในแบบที่คนอื่นกำหนดให้ บางครั้งการหันกลับมามองใจตัวเอง แล้วถามว่าวันนี้ฉันรู้สึกสงบไหม อาจเป็นคำถามที่สำคัญกว่าการถามว่า วันนี้ฉันทำสำเร็จหรือยัง เพราะถ้าหัวใจยังวุ่นวาย สงครามภายในยังไม่ยุติ ต่อให้คว้าอะไรมามากแค่ไหน เราก็ไม่มีวันพอ แต่ถ้าหัวใจเราสงบ เราจะรู้จักคำว่าพอ โดยไม่ต้องมีใครบอก เราจะหยุดนิ่งเมื่อถึงจุดที่เราสมควรพัก และเราจะยิ้มโดยไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต จำไว้นะคะว่าความสำเร็จภายนอกคือรางวัลจากโลก แต่ความสงบภายในคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง ใครได้ของขวัญชิ้นนี้ไปก่อน คนนั้นชนะไปแล้ว เส้นทางที่เงียบคือเส้นทางที่ใกล้หัวใจ บางคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อพิสูจน์ว่า ฉันก็มีค่าเหมือนกัน ฉันก็ทำได้เหมือนคนอื่น ฉันก็สำเร็จได้เหมือนเขา แต่ในที่สุดเขากลับพบว่า การไล่ตามคำยอมรับจากคนอื่นไม่เคยเติมเต็มใจเราได้เลย เพราะในความเป็นจริง คนที่เราอยากให้ยอมรับมากที่สุด คือตัวเราเอง และการยอมรับตัวเองได้อย่างแท้จริง ไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่เราชนะ แต่มันเกิดขึ้นตอนที่เรายอมรับว่าไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งก็ยังรักตัวเองได้ ความสงบคือแสงเทียนในคืนมืด ในวันที่ชีวิตไม่เป็นดั่งใจ ในวันที่เสียงวิจารณ์ดังกว่ากำลังใจ ในวันที่โลกภายนอกไม่อบอุ่นเหมือนที่ควรจะเป็น ความสงบภายในจะกลายเป็นแสงเทียนดวงเล็กๆ ที่ทำให้เราไม่หลงทาง เราไม่ต้องตะโกนกลับไป ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ แค่เราเข้าใจตัวเอง นั่นก็มากพอแล้ว เมื่อเราสงบ เราจะเห็นทุกอย่างชัดเจน ความวุ่นวายทำให้ใจเราขุ่น แต่ความสงบทำให้เรามองเห็นว่า บางเรื่องไม่จำเป็นต้องสู้ บางความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องยื้อ บางความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมี ถ้ามันแลกมาด้วยความทุกข์ และบางครั้ง การนิ่งเฉยคือคำตอบที่ฉลาดที่สุด ทิ้งท้ายอีกครั้งแบบเรียบง่าย แต่ทรงพลัง ข้างนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ช่าง ตราบใดที่ข้างในเราสงบ โลกทั้งใบก็ไม่อาจพรากความสุขจากใจเราได้
ขอบคุณมาก ๆ สำหรับการรับฟังจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ